อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ท่านอยู่ผมเอราชสีห์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับลูกค้ามาจากสกลนครนะครับเป็นตัวคัมรี่ห้าสิบนะครับอ่านัดเปลี่ยนแบตลิเธียมนะครับทุกคนอ่า นัดเปลี่ยนแบตลิเธียมเราใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงครับทุกคนฉะนั้น ท่านสามารถนัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือว่าเป็นนอกสถานที่หรือว่าอะไรพวกนี้เราไปให้ได้หมดนะครับอ่าเราใช้เวลาแป๊บเดียวครับอ่าสิ่งที่ท่านจะได้นะครับสำหรับแบตลิเธียมอ่า ก็คือน้ำหนักจะเบากว่าครับอ่าน้ำหนักจะเบากว่าอายุการใช้งานก็จะนานกว่ายาวนานกว่าอะไรกว่าครับอ่า แล้วก็ไฟก็เต็มกว่าได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วทำที่เรานะถ้า ผมประกันให้เลยนะครับประกันแบบไม่จำกัดระยะทางนะประกันสูงสุดสามปีนะไม่จำกัดระยะทางนะ แล้วถ้ามีปัญหาผมเปลี่ยนแบตใหม่เปลี่ยนของใหม่เปลี่ยนลูกใหม่ท่านมาดูได้เลยว่าเปลี่ยนของใหม่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่าฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับตั้งแต่ท่านมาเนี่ยเราก็จะประกอบให้เห็นเลยว่าเราประกอบแบบไหน เรามีการกระตุ้นไฟก่อนเรามีการเปลี่ยนบัสบาทองแดงอ่าคือใหม่หมดท่านได้ของใหม่แน่นอนอ่ะแบบเนี้ยอ่ะ ยกของท่านออกมาเนี่ยครับอ่ายกของท่านออกมาแล้วยกของเราใส่เลยครับไม่มีการเปลี่ยนคงเปลี่ยนเคสเคสเรามีใหม่ผมมีเคสใหม่เยอะแยะแป้งไข่เป็ดไปหมดอ่าฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว เร็ว อ่าแล้วแม่นอ่าเร็วแล้วแม่นแล้วของเราประกันเราเคลมจริงครับอ่าผมสั่งโดยตรงจากโรงงานฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวครับผมรับผิดชอบท่านไหวแน่นอนแล้วมีหน้าร้านมีอะไรชัดเจนนะครับอ่าเรื่องแบตเตอรี่ไว้ใจเราได้ครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแบตใหม่แบตลิเธียมใหม่แบตนิกเกิลใหม่แบต rebuild เกรด A เกรด B เกรด C มีหมดขายเป็นเซลล์ก็มีอะไรก็มีมีกล่องบิมบงบีเอสมีหมดเลยนะครับเรื่องแบตไฮบริดโตโยต้าเล็กซัสรับรองว่าผมครบวงจรแน่นอนโอเคนะครับสวัสดีครับ